อาณาจักรธนบุรี คือ รัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครองราชย์ระหว่างช่วง พ.ศ. 2310 ถึง 2325 ซึ่งเป็นช่วงสมัยต่อจากที่อาณาจักรอยุธยาล่มสลาย ตั้งแต่ที่พระยาตากสามารถรวบรวมกำลังพลเข้าตีกองทัพพม่า ที่ยึดครองอยุธยาได้สำเร็จ และทำการเอาชนะบรรดาชุมชนทางการเมืองที่ตั้งตนเป็นอิสระได้ภายหลัง อยุธยาเสียแก่พม่าแล้ว 6 เดือน แล้วจึงย้ายราชธานีมาตั้ง ณ เมืองธนบุรี สถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรขึ้น พร้อมปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ เมื่อ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2310 ตลอด 15 ปี รัชสมัยของพระองค์ต้องทำสงครามกับพม่าจนเสด็จสวรรคตด้วยรัฐประหารทางการเมืองช่วงปลายรัชกาล เมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2325 ทรงมีพระราชโอรสและธิดารวม 29 พระองค์
อาณาจักรกรุงธนบุรี แบ่งได้สี่พาร์ทหลัก ๆ ดังนี้ 1 อารยธรรมของกรุงธนบุรี 2 การเมืองการปกครองสมัยกรุงธนบุรี 3 สภาพสังคมสมัยกรุงธนบุรี 4 สภาพเศรษฐกิจสมัยกรุงธนบุรี อารยธรรมของอาณาจักรธนบุรี 1 ศาสนา ศาสนาหลัก พระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน พระเจ้าตากสินทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง เช่น อุปสมบทพระภิกษุใหม่จำนวนมาก ซ่อมแซมวัดอาราม เช่น วัดอรุณราชวราราม วัดแจ้ง วัดบางยี่เรือ วัดอินทราราม สั่งรวบรวมพระไตรปิฎกที่กระจัดกระจายจัดพิมพ์ใหม่ ให้ความสำคัญกับความประพฤติของพระสงฆ์ ทรงปฏิรูปวินัยสงฆ์อย่างเข้มงวด 2 ศิลปกรรม ศิลปะยังคงแบบแผนของอยุธยาตอนปลาย สถาปัตยกรรมพระเจดีย์ทรงลังกา อุโบสถขนาดเล็ก เช่น พระปรางค์วัดอรุณ เริ่มบูรณะในยุคนี้ จิตรกรรมและประติมากรรมยังไม่แพร่หลายมาก เนื่องจากช่วงนี้เน้นฟื้นฟูบ้านเมือง เครื่องใช้ของตกแต่ง เช่น เครื่องเบญจรงค์ เครื่องลายคราม ได้รับอิทธิพลจากจีน 3. ภาษาและวรรณกรรม ภาษาไทยกลางเป็นภาษาราชการและวรรณกรรม มีการแต่งวรรณกรรมที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เช่น บันทึกเรื่องราววีรกรรมพระเจ้าตากสิน สืบเนื่องมาถึงพงศาวดารภายหลัง ใช้ภาษาจีน มอญ บ้างในชุมชนและการค้าขาย คำราชาศัพท์และคำขอมาจากอยุธยายังคงใช้ต่อเนื่อง
การเมืองการปกครองสมัยกรุงธนบุรี ความชอบธรรมของพระเจ้ากรุงธนบุรี เกิดจากการที่ทรงขับไล่พม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ และเป็นชุมนุมเดียวที่รวบรวมขุนนางจากส่วนกลางไว้โดยอำนาจ ในขณะที่ชุมนุมอื่นๆส่วนใหญ่เป็นขุนนางในท้องถิ่นและสนใจแต่จะพัฒนาอำนาจของตนเองเป็นหลัก แทนที่จะคิดต่อต้านพม่า ชุมนุมเหล่านี้ได้แก่ชุมนุมเจ้าพระศรีวงศ์ชุมนุม เจ้าพระยาวิษณุโลก ชุมนุมพิมายของกรมหมื่นเทพพิพิธ และชุมนุมนครศรีธรรมราช เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ จำเป็นต้องย้ายราชธานีใหม่ และกรุงศรีอยุธยาเสียหายเกินกว่าจะบูรณะในเวลาสั้นๆ จึงเลือกเมืองธนบุรีเป็นราชธานี เพราะเป็นเมืองหน้าด่าน สามารถควบคุมและสอดส่องการเดินเรือทะเลและต่างชาติได้ โดยมีป้อมอยู่สองฟากแม่น้ำคือ ป้อมวิชัยประสิทธิ์และป้อมวิไชเยนทร์ เหมาะจะป้องกันตนเอง มีทางออกสู่ทะเลได้สะดวก มีทำเลทั้งเหมาะแก่การเพาะปลูกและการค้าขาย อีกทั้งมีความพร้อมที่จะเข้าตั้งถิ่นฐานเป็นเมือง เพราะเคยเป็นเมืองท่าการค้ามาก่อน ภารกิจทางการเมืองในสมัยพระองค์ที่สำคัญคือการทำสงครามและพยายามฟื้นฟูระบบ เริ่มจากการขับไล่กองทัพพม่าออกจากอยุธยาและดินแดนไทย การปราบชุมนุมต่างๆ ทรงเปลี่ยนยุทธวิธีสงครามจากการตั้งรับข้าศึกที่เมืองหลวง เป็นการออกรับข้าศึกที่ชายแดนเพื่อป้องกันเมืองหลวง และทรงขยายอำนาจสู่ลาวและเขมร ภารกิจทางการปกครองยังทรงดำเนินตามระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เช่นเดียวกับสมัยอยุธยา แต่เน้นสถาบันพระมหากษัตริย์แบบธรรมราชามากกว่าเทวราชา โดยแบ่งการปกครองส่วนกลางมีตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่งคือ ฝ่ายทหาร สมุนพระกลาโหม หรือเจ้าพระยาอินทวงศา และฝ่ายพลเรือน สมุหนายก หรือเจ้าพระยาจักรี มีตำแหน่งเสนาบดีจตุสดมภ์เช่นเดียวกับสมัยอยุธยาสี่ตำแหน่งคือ กรมนครบาล ธรรมาธิกร โกษาธิบดี และเกษตราธิการ การปกครองส่วนภูมิภาคหรือเขตหัวเมือง แบ่งเป็นหัวเมืองระดับชั้น คือหัวเมืองชั้นนอก ชั้นเอก โท ตรี จัตวา อีกทั้งยกฐานะหัวเมืองชั้นเอกสองเมือง เลื่อนเป็นเมืองประเทศราชคืนนครศรีธรรมราช ตอนปลายรัชสมัยเกิดรัฐประหารความวุ่นวายทางการเมืองขึ้น เนื่องจากการขาดประสิทธิภาพของการควบคุมระบบไพร่ ทำให้เกิดกลุ่มอำนาจการเมืองนอกระบบราชการ อยู่ในภาวะสงครามการทำมาหากินยากลำบาก ทำให้ไพร่ถูกเกณฑ์เข้ากองทัพอยู่เสมอ อีกทั้งความไม่สามารถรักษาพระบารมีได้ตลอด ที่เห็นได้ชัดคือ ทรงขัดแย้งกับพระเถระเมื่อทรงอ้างว่าบรรลุโสดาบัน ประกอบกับมีขุนนางบางท่านสามารถสร้างฐานอำนาจไว้ได้มั่นคงขึ้น จากการมีบทบาทควบคุมกำลังพลยามสงครามได้สำเร็จ
3. สภาพเศรษฐกิจสมัยกรุงธนบุรี เนื่องจากอยู่ในสภาวะสงคราม จึงมีสภาพเศรษฐกิจที่ขัดสน ราษฎรต้องทนกับความอดอยาก เพราะประกอบอาชีพไม่สะดวกติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี อีกทั้งผลจากสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาที่พม่ากวาดต้อนผู้คนไปจำนวนมาก ทำให้ขาดแรงงานในระบบการผลิต พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงทรงแก้ปัญหาเศรษฐกิจ 2 ประการคือ แก้ไขความอดอยาก โดยทรงสละพระราชทรัพย์ซื้อข้าวจากพ่อค้าต่างชาติแล้วแจกจ่ายแก่ราษฎร ทรงให้ขุนนางคุมไพร่ทำนา และกวาดต้อนเชลยสงครามหัวเมืองลาวและเขมรมาเป็นแรงงานทำนา ทรงบำรุงการค้าขายทั้งในและต่างประเทศ โดยจัดสำเภาหลวงออกไปค้าขายกับจีน ชวา อินเดีย ที่สำคัญที่สุดคือจีน ส่วนการค้ากับชาวตะวันตกในปี พ.ศ. 2320 ได้ติดต่อกับนายฟรานซิสไลท์หรือกัปตันเหล็กเจ้าเมืองเกาะหมากปีนังชาวอังกฤษได้ช่วยซื้อปืนคาบศิลา 10,000 กระบอก ภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระราชกัปตัน สภาพสังคมสมัยกรุงธนบุรี ทรงฟื้นฟูระบบไพร่ให้มีประสิทธิภาพ โดยให้สักข้อมือหมายหมู่ไพร่ในส่วนกลางและหัวเมือง แล้วให้ส่งทะเบียนหางว่าวหรือรายชื่อไพร่ต่อกรมพระสุรัตวดี โดยมีการเกณฑ์แรงงานไพร่แบบเข้าเดือนออกเดือน เหมือนสมัยอยุธยา เพราะเป็นยุคสมัยที่อยู่ในภาวะสงคราม ต้องพึ่งพากำลังพลมาก ต่อไปเราจะพาไปชมสถานที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรธนบุรี สถานที่แรกคือ วัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหาร สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อย้ายเมืองหลวงมาที่กรุงธนบุรี ได้มีการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง ชื่อเดิมวัดมะกอก ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร สถานที่ที่สอง พระราชวังเดิม วังหลวงธนบุรี หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชจากพม่าในปี พ.ศ. 2310 และตั้งกรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีใหม่ พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์จะสร้างพระราชวังขึ้นใหม่ เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครอง พระราชวังที่สร้างขึ้นนี้เรียกว่าพระราชวังหลวงในสมัยนั้น ต่อมาภายหลังเรียกว่าพระราชวังเดิม เนื่องจากเมื่อกรุงรัตนโกสินทร์ถูกสถาปนาขึ้น พ.ศ. 2325 พระราชวังนี้จึงกลายเป็นวังเก่าไปโดยปริยายในด้านอารยธรรม สถานที่ที่ 3 ป้อมวิชัยประสิทธิ์ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อป้องกันเรือรบต่างชาติที่เข้ามาทางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ คอนสแตนตินฟอลคอน เป็นผู้ควบคุมการสร้างต่อมาในสมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปรับปรุงและเปลี่ยนชื่อป้อมฝั่งตะวันตกเป็น ป้อมวิชัยประสิทธิ์ และใช้เป็นที่ตั้งพระราชวัง สถานที่ที่ 4 คลองบางหลวง ชื่อคลองบางหลวง เพี้ยนมาจากคำว่าคลองบางข้าหลวง เนื่องจากอดีตที่แห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของข้าราชการ ขุนนาง ข้าหลวง เมื่อครั้งสร้างเมืองธนบุรี ทั้งยังสัญจรไปมาง่าย ใกล้กับพระราชวังธนบุรี ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า คลองบางข้าหลวง สถานที่ที่ 5 วัดอินทารารามวรมหาวิหาร วัดอินทารารามวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ริมถนนเทอดไท เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร เดิมชื่อว่าวัดบางยี่เรือนอก เป็นวัดที่สำคัญในสมัยกรุงธนบุรี ซึ่งเป็นช่วงที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี